อภิรุณจีบได้นะเนี่ยจีบได้นะ ฮักเสมอเนี่ยจีบได้นะ อย่างฮักอีหลีเนี่ยน้องฮักอีหลีจีบได้นะอภิรุณนะ ฝากเนื้อฝากตัวน้องใหม่ด้วยนะอภิรุณ ผู้สาวกับยายหม่องปันกบปันเขียดตลอด คุณพี่อภิรุณฮักอีหลีฝากเนื้อฝากตัวแน่เด้อแน่เด้อสั่นเดี๋ยวลงไลฟ์ก็พาไปศรีธัญญาดอก รอหน่อยนะนะ ครับว่าสั่นคนขับก็ได้ขับเร็วๆ เฮ้ย เฮ้ยแต่อยากหัวเว้ย ไอ้ที่ถามเนี่ยจะมาส่งใช่ไหมเนตฮะ โซกินขนมปังไส้หมูหยองเปล่าคะไอ้ที่ถามนี่จะมาส่งใช่ไหม ติดตามให้แล้วครับทุกคน ถ้าเอามาส่งก็กินนะ พี่สาครไม่อยากไปโรงพยาบาลอยากไปเถียงนาแหมพี่สาครสั่น ส่งมาให้กินด้วยนะขนมปังหมูหยองนนทบุรีบางใหญ่ เดี๋ยวบอกพี่สาครไปรอที่เถียงนาเดี๋ยวก็เถียงนาเซนะคะ น้องน้อง น้องฮัก เออเนาะเดี๋ยวเบิ่ง <laughs> เออเนาะเออเนาะ เออเนาะเดี๋ยวเบิ่งร้าน เดี๋ยวเบิ่งร้านเลาก่อนมีคนมาจอบ่ <laughs> ตาเอวสั่นแม่นกแม่นกว่าซั่นว่า ไอ้รักคนฟากมูลนะ ดีจ้าป้าโส ดีจ้า อดีตน้องเขย <laughs> ดีจ้าคนดัง <laughs> มื้อนี้มื้อนี้โตป่วนมื้อนี้โตป่วนเป็นตักจัง เปลี่ยนเป็นตักจังแล้ว เถียงนามันคือ ป่ามันเดะ มันโล่ง <laughs>